เจตนารมณ์และความมุ่งมั่นที่ผมอยากจะเห็นคนไทยขับรถสปอร์ตหลักหมื่น วันนี้ผมพร้อมนะครับ กับทีมงานที่จะร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในวงการรถยนต์มือสอง จากรถยนต์ที่หมดคุณค่าในวันนั้น สู่การร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคน และในวันนี้เราจะร่วมฟื้นฟูให้ Civic ซีดาน3ดอคันนี้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ขอได้รับความขอบคุณจากพี่เล็กสีพ่นรถยนต์ CPK ทุกไข่และฝากระโปรงคาร์บอนฟูจิมาคอคาร์บอนทัดเทพยุทธคาสนับสนุนสถานที่ให้ตัดรถกูเล่น และเพจบังลีมจากบังไม่ได้โมตัดรถกูพังหมดแล้วกำเนิดใหม่ Civic 3กระดอซีดานเพิ่งจะเอาออกไปขับจริงๆเลยเหรอว่ารถจะเพิ่งจะเสร็จตะกี้นี้เอง ไม่มีความสำเร็จใดที่ปราศจากการลงมือทำมาร่วมปฏิวัติและเปลี่ยนแปลงวงการรถมือสองไปด้วยกัน กับรถที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำเดือน อย่าหยุดที่จะฝัน อย่าหยุดที่จะคิด ร่วมมือกันสำเร็จแน่นอน ร่วมสร้างความฝันกันสำหรับรถสปอร์ตราคาหลักหมื่นที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ อย่าลืมกดติดตามเพจการเดินทางรถมือสอง เจอกัน next project จะไม่จบนะครับ โปรเจกต์ถอก secret รอชมกันเลยนะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ตัดกันสนุกมันมือเสร็จก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย กูจะไปขายใครไว้ในรถกูซื้อมาขายชิบหายหมดแล้ว